ระบบการหาจุดกลับตัวของราคาทองคำด้วย DXY หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ในการ หาจุดกลับตัวของราคาทองคำด้วย DXY นะครับ มีสี่หัวข้อนะครับ เราจะ พูดคุยกันถึงเรื่องอย่างแรกนะครับ correlation นะครับ หรือว่าความสำคัญของสินค้าต่างๆนะครับ อย่างที่สองนะครับ เราจะรู้ว่า DXY คืออะไรนะครับ อย่างที่สามคือความสัมพันธ์ระหว่าง ทองคำนะครับกับ DXY ก็สุดท้ายนะครับก็คือเรื่อง sentiment ของตลาดหรือภาวะตลาดนั่นเองนะครับ อย่างแรกนะครับ เรามาพูดคุยกันถึงเรื่อง correlation ก่อนนะครับ correlation คืออะไรนะครับ correlation คือความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆนะครับ ในบางภาวะตลาดนะครับ ซึ่ง บางภาวะนะครับ ก็จะเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ส่วนบางภาวะก็จะเคลื่อนที่ในทางตรงข้ามกันเสมอนะครับ ซึ่งถ้าในการลงทุนเนี่ยเรามักจะเจอคำนี้บ่อยมากเลยนะครับ ก็คือสินค้าบางสินค้าบางในภาวะตลาดก็จะมีความสัมพันธ์กัน แต่ในสินค้าในภาวะเดียวกันนะครับ บางสินค้าก็จะเคลื่อนที่ตรงกันข้ามกันเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ให้เห็นในชีวิตประจำวันนะครับ ผมยกตัวอย่างเป็น ออสเตรเลียนะครับค่าเงินออสเตรเลียนะครับ ซึ่งค่าเงินออสเตรเลียเนี่ยก็มักจะมีแนวโน้มผูกกับ ราคาของพวก commodity ต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าราคา commodity ปรับตัวขึ้น ตัวค่าเงินออสเตรเลียก็จะปรับตัวขึ้นด้วยครับ หรือว่าตัวความแข็งค่าหรือความอ่อนค่าของค่าเงินบาทนะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้เราจะเห็นภาพชัดเลยว่าเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะเนาะแสดงว่าความต้องการค่าเงินบาทก็จะสูงขึ้นทำให้ ค่าเงินบาทก็จะแข็งค่าขึ้นด้วยนะครับ อย่างที่3นะครับ ในตัวอย่างที่เรายกตัวอย่างขึ้นมาคือ ค่าเงินของแคนาดาครับก็มักจะผูกกับตัวราคาน้ำมันด้วยนะครับ เมื่อบางช่วงเวลาเนี่ยราคาน้ำมันปรับตัวขึ้น ค่าเงินแคนาดาก็จะแข็งค่าขึ้นด้วยเช่นกัน ทีนี้นะครับเรามาดูกันว่า DXY นะครับจากหัวข้อของเรานี่คืออะไรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย DXY นะครับของเราก็คือตัวที่ชื่อว่า Dollar Index นั่นเองนะครับ ซึ่ง Dollar Index เนี่ยมันก็คือเป็นดัชนีวัดความแข็งค่าของ ค่าเงินดอลลาร์ ซึ่งมันจะผูกเป็นถ่วงน้ำหนักกับค่าเงินอื่นๆด้วยนะครับ เหมือนที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมาให้ดูก็มียูโรนะครับ มีค่าเงินเยนนะครับ มีของอังกฤษนะครับ ค่าเงินของอังกฤษ แล้วก็ค่าเงินแคนาดา ค่าเงินสวีเดน แล้วก็ค่าเงินสวิตเซอร์แลนด์เนาะ ซึ่ง ดอลลาร์เนี่ยครับส่วนใหญ่เนี่ยทั่วโลกนะครับ มักจะใช้เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศนั้นมันจะผูกแล้วก็ซึ่งมันนอกจากเป็นทุนสำรองเนี่ยบางครั้งมันก็เกี่ยวเนื่องกับการทำการค้าด้วยนะครับ เช่นใช้ซื้อทองคำนะครับ เราเห็นว่า ตัวทองคำเนี่ยชื่อของมันชื่อ XAU USD นะครับ ราคามันจะโขนด้วยตัวดอลลาร์ด้วย หรือว่าในช่วงหลายๆปีก่อนเนี่ยเราก็ใช้ดอลลาร์ในการแลกเปลี่ยนซื้อขายราคาน้ำมันด้วยเช่นกัน ทีนี้นะครับ เรามาดูกันว่า Gold with DXY หรือ Gold with Dollar Index เนี่ยมันคืออะไร ทองคำนะครับ ราคาทองคำนะครับ กับตัว dollar index เนี่ยเหมือนที่หัวข้อแรกที่เรายกตัวอย่างไปเนี่ยว่าเขาใช้คำว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีความสำคัญกันยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับ บางครั้งมันมีอย่างที่ผมบอกเนาะมันเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกันก็ได้ บางครั้ง มันก็จะเคลื่อนไหวในทิศทางตรงกันข้ามกันก็ได้เนาะ อย่างที่ผมยกตัวอย่างมา ทีนี้ ช่วง เวลาที่มันเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยมักจะเป็นช่วงที่ตลาดมองถึง safe haven นะครับ ซึ่งทองคำและ dollar index ตลาดมองเป็น safe haven มักจะเคลื่อนที่ไปในทางทิศทางเดียวกันนะครับ ส่วนในช่วงบางภาวะตลาดเนี่ยที่ราคาทองคำวิ่งสวนทางกับตัว dollar index นะครับ บางครั้งราคาทองคำปรับตัวลง แต่ dollar index ดันปรับตัวขึ้น หรือบางครั้งราคาทองคำปรับตัวขึ้น dollar index กลับปรับตัวลงเนาะเห็นว่าณช่วงเวลานั้นๆน่ะตลาดมักจะมองเรื่องความแข็งค่าของดอลลาร์เป็นหลักครับฉะนั้นเราจะสังเกตว่าบางภาวะมันก็จะมีความเคลื่อนไหวที่แตกต่างกัน ถ้าเป็นนักลงทุนในตลาดเราจะเจอว่า เอ๊ะทำไมบางช่วงเวลาตลาดมันแปลกๆทำไมช่วงเวลามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งเป็น case study หนึ่งเลยนะครับผม เรื่องสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องที่ เชื่อมโยงกับ สิ่งที่เราพูดมาตั้งแต่แรก อย่างแรกเราพูดถึงความสัมพันธ์ใช่ไหมของดอลลาร์นะครับ กับราคาทองคำทีนี้ ตอนสุดท้ายเนี่ยผมทิ้งปมไปที่ว่าทำไมอยู่ๆมันขึ้นพร้อมกันล่ะทำไมอยู่ๆมันไม่สวนทางกันล่ะทำไมอยู่ๆมันสวนทางกันล่ะใช่ไหมทีนี้มันมีเหตุผลหนึ่งเลยนะครับ ว่าทำไมเราต้องเรียนรู้กับเรื่องนี้ อย่างที่บอกนะว่ามันไม่ได้มีอะไรมากกว่า คือการบริหารความเสี่ยง นะครับ เวลาเราลงทุนหรือเราจะเทรดอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องรู้ว่า ภาวะตลาดณเวลานั้นนะครับ ตลาด มอง Product นั้นทำหน้าที่อะไรนะครับ เราต้องสังเกตให้ออกก่อนเนาะเพราะว่าอยู่ๆเราเข้าไปสวนทางกับตลาดโดยที่เราไม่รู้ว่าตลาดมองอะไรเนี่ยอันตรายนะครับ อาจจะเสียหายหนักได้ในตอนที่ตลาดเกิดภาวะที่เรียกว่าราคามันลงลิฟต์หรือว่าราคามันปรับตัวลงฉับพลันโดยที่เราไม่รู้เรื่อง อันนี้เป็นเรื่องสิ่งหนึ่งที่เราควรจะทำความเข้าใจหรือว่า มี alert มีเตือนหรือมี risk management อะไรต่างๆในจุดพวกนี้ไว้ด้วยนะครับ โดยส่วนใหญ่นี้ผมตัวอย่างมาเนี่ยเราจะมักจะใช้กรอบ time frame ใหญ่ๆนะครับ เป็นตัวป้องกันความเสี่ยงว่าถ้าหลุดตรงนี้ราคามันแปลกๆอะไรพวกนี้นะครับ อย่างที่บอกครับว่า ทุกอย่างนี้มันเกี่ยวข้องกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สไลด์ต่อไปเนี่ยมันจะพูดถึงว่า ทำไมมันเกี่ยวข้องกันทำไมถึงไม่เกี่ยวข้องกันได้นะครับ ทีนี้นะครับ ทุกอย่างจะกระจ่างนะครับว่าทำไมเกิดหัวข้อนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบนะครับ กราฟเปรียบเทียบกันระหว่างตัว dollar index นะครับ กับราคาทองคำนะครับ ผมได้ ได้ mark up นะครับทำกราฟิกไว้ให้ทุกท่านได้ดูนะว่าตัวบางช่วงเวลาเนี่ยราคาทองคำเนี่ยมันเคลื่อนที่ ไปพร้อมกับราคาดอลลาร์และบางช่วงเวลามันกลับเคลื่อนที่สวนทางกันนะครับ อย่างอันนี้นะครับ correlation ก็คือความสัมพันธ์ uncorrelation คือไม่มีความสัมพันธ์กันนะครับ ช่วงที่เป็น correlation ราคาจะเคลื่อนที่ขึ้นพร้อมกัน ส่วน uncorrelation จะเป็นช่วงเวลาที่ราคาขึ้นส่วนเคลื่อนที่สวนทางกันนะครับ เดี๋ยวเราดูกราฟต่อไป จะเห็นนะครับว่า จากตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ น่าจะเห็นภาพมากขึ้น เห็นไหมครับว่าช่วงที่เป็น uncorrelation นะครับ ราคาจะเคลื่อนที่สวนทางกัน และบางครั้งราคามี correlation และก็ไม่มี มีและก็ไม่มีสลับกันไปนะ ขึ้นอยู่กับภาวะตลาดตอนนั้นว่า ความชัดเจนที่ตลาดมองว่าสินทรัพย์นั้นทำหน้าที่อะไรนะครับ อย่าลืมนะครับให้มองให้ออกด้วยนะครับว่าภาวะตลาดหรือ sentiment ตอนนั้นนะตลาดมองอะไรครับ อย่างช่วง period นี้นะครับ ตลาดมองเรื่องดอลลาร์นั้น อย่างตัวอย่างแรกที่ยกตัวอย่างไปคือ เราจะมีช่วงที่ตลาดมอง product พวกนี้เป็น safe haven มันก็จะขึ้นในทางเดียวกัน แต่หน้าตลาดตอนนี้เรามองเรื่องดอลลาร์เป็นหลักใช่ไหมตลาดมันก็จะทำให้ราคาทองวิ่งสวนทางกับดอลลาร์นั่นเองนะครับ ทีนี้ ทำไมบางช่วงเวลานะครับรามันขึ้นพร้อมกันอย่างที่บอกเมื่อตลาดมันกังวลเรื่องภาวะเศรษฐกิจหรือเรื่องภาวะหนี้สินเห็นไหมครับว่ามันจะขึ้นแรลลี่กันเลยทั้งคู่ แต่ตลาดตรงนี้ก็มีความไม่แน่นอนอะไรต่างๆนานาก็จะขึ้นสลับกันไปสลับกันมา แต่ period ที่ชัดให้คุณเห็นนะครับ เห็นไหมครับว่าปีที่แล้วนะครับ ราคา dollar index ปรับตัวขึ้นแรลลี่เลยนะครับ แต่ราคาทองคำปรับตัวลงเพราะ ในช่วง period ช่วงนี้ ตัวดอลลาร์เนี่ย ตลาดได้โฟกัสแล้วก็ได้ให้ความสำคัญกับ ราคาของมันมากกว่าราคาทองคำนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวอย่างเนี่ยมันได้สะท้อนมาแล้วว่าบาง period การให้ความสำคัญของตลาดมันจะแตกต่างกันไปนะครับ